ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1057 ตอน ทำไมเกศาหลวงปู่สวงถึงงอกได้ เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง จากคำบอกเล่าของเฮียตีกาแฟดำ ได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของชุดนี้แล้ว เรื่องราวของหลวงปู่สวงมีมากมาย จากบุคคลที่ได้เจออภินิหารของหลวงปู่สวง บางท่านไม่กล้าเล่า ในสิ่งที่ตนเองได้เจอมากับตา เพราะเกรงว่า จะไม่มีใครเชื่อ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จะพยายามเสาะหาเบาะแสของบุคคล ที่ได้พบเจอกับหลวงปู่สวง เพื่อจะได้นำมาเล่าสู่กันฟัง ถึงอภินิหารของหลวงปู่สวง เพื่อให้ทุกท่านที่ได้รับฟัง จะยังคงมีความเคารพ และศรัทธาหลวงปู่สวง ไปอีกตราบนานเท่านาน ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย เป็นเพียงแค่สะพานบุญ โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ทำทุกอย่างเพื่อหลวงปู่สวง เดินตามรอยหลวงปู่ ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับท่านที่เดือดร้อน ที่ไม่รู้ว่า จะหันหน้าไปพึ่งใคร ถ้ามีอะไรที่ทางช่องพอจะช่วยท่านได้ เรายินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะทางช่องคิดว่า เมื่อท่าน เปิดเข้ามาชมในช่องท่องตำนานไปกับอริชัยแล้ว ท่านคือญาติคนหนึ่งของเรา เรามาฟังเฮียตีกาแฟดำเล่าถึงการปรงผมหลวงปู่สวง โดยหลวงพ่อสร้อยเป็นคนปรงผมหลวงปู่สวงกันต่อเลยครับ
ของผมนี่พี่ไม่ต้องถามว่าได้มาอย่างไงอธิบายให้ฟังชัดเจน
อืม
หลวงพ่อสร้อยปงผมหลวงปู่สวง
อืม
ผมเป็นคนเอา
ถือพระ
กล่องพลาสติกใส่น้ำ หลวงพ่อโกนทีแรกอ่ะเหมือนหวีเลยอ่ะใบไม่โกนยินเลดใหม่ๆเหมือนหวีเลยเป็นร่องหมดผมไม่มาแต่ใบไม่โกนยินเลดเหมือนหวีเลย
อืม อื ม
ต้องเปลี่ยนใบใหม่แล้วก็ขออีกทีหลวงปู่หัวเราะเอามือลูบหัวแก
อืม
หัวเราะ พอครั้งที่สองเนี่ยเปลี่ยนใบใหม่ยินเลดเหมือนเดิมโกนนี่หลุดหมดเลย
อืม
โกนครั้งหนึ่งก็เอาผมมาล้าง เอาสบู่ที่ติดกับผมมาล้างในกล่องที่ผมถืออยู่ใส่น้ำเอาไว้
อืม อืม
นี่เป็นที่มาที่ได้เกศาหลวงปู่ แต่ที่หลวงพ่อเก็บเอาไว้คือเดี๋ยวผมเล่ากรรมวิธีก่อน
ครับ
พอท่านโกนครั้งนึงท่านก็จะมาแกว่งน้ำที่ผมถืออยู่เนี่ย
ครับครับ
จนกระทั่งหมดศีรษะ แล้วผมก็เอาเกศาของท่านที่อยู่ในเนี้ยเอาน้ำเปิดค่อยๆแล้วไล่ให้น้ำมันล้นแล้วให้น้ำฟองสบู่มันออกไป
อืม อืมอืม
นาน
เอ๊ะ
จนกระทั่ง
ผมก็ล่วงไปด้วยเดี๋ยวตามน้ำไปด้วยเลย
ไม่มีครับไม่มีผมจมอยู่กับน้ำหมด
เหรออ๋อผมนี่จม
นอนตะกอน
เหรอ
ครับจมต้องค่อยๆเท
ผมจม
ค่อยๆให้มันไหล
อืม
ฟองสบู่มันจะออกไปหมดผมก็ค่อยๆเอามือเขี่ยเขี่ยฟองสบู่ให้ไหลออกไปจนกระทั่งมั่นใจว่าสะอาดแล้วค่อยๆรินน้ำออกไป
อืม อืม อืม
จนกระทั่งเหลือน้ำนิดๆอยู่กับเกศาท่านเกศาท่านเส้นไม่ยาวประมาณสัก
อืม อืม
เหมือนกับเราใช้หวีเบอร์ 2อ่ะ
อืม
ยาวประมาณนั้นอ่ะ ผมก็เอากล่องพลาสติกอีกใบซึ่งเท่ากัน
อืม
ปูด้วยกระดาษทิชชู่
อืม
เสร็จแล้วก็ เอามือเขี่ยเกศาหลวงปู่ก่อนเขี่ยผมยกมือไหว้ก่อนแล้วก็เขี่ยเพราะมันมีน้ำอยู่มันก็เขี่ยมาจนหมดผมไม่ให้เหลือแม้แต่เส้นเดียว
ครับ อืมอืม โอ
แล้วก็เท้ลงไปในกระดาษทิชชู่ แล้วก็เอาไปตากไว้ในห้องหลวงพ่อไม่ได้ตากแดดตากลม
อืม อืม อืม
พอแห้งแล้วผมก็เก็บ หลวงพ่อบอกเอามาใส่โหลนี้ ซึ่งโหลเนี่ยมันมีน้ำมันจันทร์อยู่ ผมก็ใส่พอใส่ไปปั๊บหลวงพ่อ
อ๋อ
<laughs> ขอหน่อยดิ แกก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยล้วงไปหยิบมาให้ติดมาแค่นั้นนะมีไม่กี่เส้นหรอก
อืม อืม เหรอ
แล้วผมก็เอา เป็น อะคริลิกซึ่งเป็นเหมือนทรงเจดีย์นครปฐมอ่ะ
อืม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 
เอามาใส่เอาไว้
อืม
ปรากฏว่าของผมเนี่ยยาวประมาณ3 นิ้วได้
เหรอ
ผมก็ตัดทอนให้เป็น3 ท่อน
อืม
ก่อนจะทอนผมก็ระลึกถึงท่านแล้วก็ขออนุญาตท่านแล้วก็ตัด
อืม
เสร็จแล้วย้อนไปถึงไอ้ที่หลวงพ่อเอาใส่โหลเอาไว้
อืม
ไปขอท่าน หลวงพ่อ ขอเกศาหลวงปู่หน่อยเดี๋ยว
อืม
ท่านก็ค่อยเอามือหยิบลงไปในโหลดึงมาเส้นเดียวแต่มันยาวสุดแขนเลย
อุ้ยเหรอ
เนี่ยเกศาเนี่ยยาวสุดแขนเลยแล้วผมเอามาทอนโอ้โหบานเลย
อืม
ทอนได้สัก30 เส้นเลยมั้ง เพราะวันนี้ผมไม่นี่กี่โมงแล้วเนี่ยโทษทีเพ่ราะว่าวันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนจะกินเหล้ากันเป็นพรุ่งนี้ได้เลย
อืม กี โมงแล้ว โอ้ อาได้ได้โอ้
เป็นพรุ่งนี้พี่มาได้เลย
รักษาสุขภาพหน่อยอย่าไปดื่มมากนะ แหม
ผมอยู่กับหลวงพ่อมีผมกับรุ่นพี่ที่เป็นลูกศิษย์เท่านั้นนะที่ดื่มเหล้าได้นอกนั้นหลวงพ่อไม่ให้เข้ากุฏินะคนดื่มเหล้าเนี่ย
เหรอ
เพราะ
อ๋อ
ถ้าเกเรท่านไม่ให้เข้ากุฏิแต่มีผมกับพวกพี่ๆลูกศิษย์หลวงพ่อทั้งนั้นที่ดื่มเหล้าแล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วก็ไม่เคยหาเรื่องใคร
อืม อืมอืม
แล้วก็กินเหล้ามีระเบียบเรียบร้อยไม่มีใครมาแตะไม่มีใครมาต้อง
อืม
เมาขนาดไหนหลวงพ่อก็รู้ว่าไอ้นี่ไม่เคยหาเรื่องใคร
อืม
อมอะไรมาพูดว่าไอ้นี่ไปหาเรื่องเขาหลวงพ่อไม่มีเชื่อเพราะหลวงพ่อ ซื้อเหล้าให้กินด้วยบางที
อุ้ย เหรอ
ก็เขารู้ว่าลูกศิษย์เขาไม่มีนิสัยเกเร แล้วกินเหล้าเนี่ยรู้มีสติทุกคนพวกผมเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่เคยมีชื่อปรากฏเรื่องด้านไปหาเรื่องใครไปทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นไม่เคยเลย
อืม อืม อืม
ผมกินเหล้าตั้งแต่พ.ศ. 17ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
แต่มันเริ่ม
ผมกินก็ 10 กว่าขวบ14 15ผมกินเหล้าสูบบุหรี่มาแล้ว
อืม ใช่ใช่เหมือนกันผมแต่ผมเลิกมานานละหลายเป็นสิบ
แต่ สุขภาพผมเนี่ย
20ปี
พี่เห็นพี่ยังเฮ้ยห่ามันก็ยังแข็งแรงอยู่ทุกวันเพราะผมกินเหล้าเสร็จปั๊บกินข้าวเลย
คือผมก็ถามพระอาจารย์ที่เคยเจอหลวงปู่ไม่เจอเจอในนิมิต
ถ้าอย่างนั้นโอเคเป็นไปได้เพราะผมเชื่อเรื่องญาณสมาบัติผมเชื่อ
อืม มา ครับ ครับครับ เพราะว่า
ตัวผมเองเนี่ย ผมก็เคยนั่งสมาธินะ
อืม
แล้วผมนั่งเนี่ยแล้วผมไปเล่าให้หลวงพ่อฟังนะโอ้โหหลวงพ่อบอกไอ้ทิศ แกนี่ทำไม
อืม
เก่งกาจขนาดนี้วะ เอาปลงผมไม่หน่อย
อืม
ผมในชีวิตนะไม่เคยนะ ไม่เคยได้ปลงผมหลวงพ่อนะวันนั้นพอเล่าหลวงพ่อฟังหลวงพ่อบอกเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อคืนนี้ครับหลวงพ่อเอาเลยเอาเลยปลงผมให้เลย
อืม อืม
แล้วถึงได้เป็นที่มาว่าผมได้เกศามา เนี่ยเกศาหลวงพ่อเนี่ยเพราะผมเป็นคนปลงเอง
อืม อืมก็เก็บไว้เยอะเลยเดี๋ยว
ก็ตอนนี้ก็จะหมดแล้ว
<laughs> แรงศรัทธาที่เรามีต่อหลวงปู่สวง เปรียบเสมือนกับวัคซีนที่ป้องกันได้สารพัด หลวงปู่สวงท่านไม่เคยทอดทิ้งลูกศิษย์ของท่าน ทางช่อง จะนำเรื่องราวของหลวงปู่สวง มานำเสนอให้ท่านได้รับฟังและรับชม ตราบเท่าที่ FC ทุกท่าน ยังคงติดตาม นั่นคือสิ่งเดียวที่พวกเราจะช่วยให้ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน จะไม่ถูกลืมเลือนไปกับกาลเวลา ตราบใดที่หลวงปู่ ยังคงคอยช่วยเหลือพวกเรา ตราบเท่าที่พวกเรา ยังมีลมหายใจ อากูอากู อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ